วันนี้พวกเรา HeHaa TV มาแข่งตีไข่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะเละขนาดไหนหรือคู่ไหนจะชนะ ตามมาดูเลยค่ะ ตามมาตามมา
2 ใน 3กันนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็พร้อมแล้ววันนี้เราจะมาเล่นอะไรพูดไป
เล่นตบไข่ เล่นยังไงไหน
นี่มีคนตบไปแล้ว
มีคนตบไปแล้วเนี่ยอ่ะมีคนทำยังไงอ่ะสมมติว่าเมย์กับข้าวคู่กันอ่ะข้าวเป็นคนทำปึ้งแล้วเมย์ก็ทำตบ
ตบ
แล้วข้าวก็ต้องลงเลย
มีถ้วยแล้วก็ตบลงข้างๆ
แล้วก็ยกมือขึ้น
ยกมือปุ๊บตบแข่งกันปุ๊บปุ๊บ
ใครตบโดนก็แพ้
ถ้าตั้งสติไม่ดีก็ไงก็เละ
ใช่แล้ว
ก็เข้าหน้าเต็ม
พร้อมแล้ว
เราไปดูเริ่มคู่แรกกันก่อนเลย
ใครคู่แรกไอทิวไอข้าวไป
ไปเลยไปมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะคู่แรกก็คือหนูกับทิวนะคะมา โอ๊ยตื่นเต้น
1 2 3
ไอ้ไม่แปลกเงี้ย
ลง
ขี้โกงเอาใหม่เอาใหม่ขี้โกง
เนี่ยมันก็เล่นใหม่อยู่ดีไม่เป็นไร
ครั้งแรกเลย
เอามาใหม่1 2 3
เอาแตะเต็มมืออย่างนี้ดิ
มึงไม่ได้ตีไข่แตกอ่ะ
ไม่ตบหรอก อันนี้ขี้โกงนะคะขี้โกง
กูเห็นแล้วมันจะหยิบอ่ะ
มันต้องเร็วมันต้องเร็วเลยต้องเร็วเลย
ห้าม
<laughs>
กูเกลียดกันเอามือลงมาแปะ
ก็ตอนนี้นะคะหนูก็ได้1คะแนนนะคะแล้วก็ทิวได้0คะแนนเราจะเล่น2ใน3กันนะคะนะคะนะคะ นะคะที่หนูอ่ะ1 2 3
นี่บางคนก็เอาเรื่องนะครับ
กูตกมากเฮ้ย1 2 3ใจตรงกันไง เย้ เย้เดี๋ยวชนะสรุปแล้วหนูก็ชนะนะคะ 2-0 คนที่แพ้ต้องดมไข่ดมดิ ไปคู่ต่อไปเลย
ตอนนี้ก็เป็นตาผมกับซีนนะ มา
เอางี้ดีกว่ามองตากัน
คิดอะไรกูเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ดิแล้วก็ตีไข่ดิ
กูตีอยู่แล้ว1 2 3 มองไม่เห็นน่ะ
แล้วเป็นใครเป็นคนเสนอมองตากัน
มาหนึ่ง
สองสาม อย่างนี้เลย
ตอนแรกก็ไม่เลอะหรอก
มึงจะขยี้
แล้วก็ทำนี้แล้วก็ทำนี้ หูจะอ้วกแตกว่ะเอาน้ำปลามาเทดิ
ต่อไปเป็นตาสุดท้ายนะเมื่อกี้ผมก็เซียนชนะ 1-1 เฮ้ย
ชนะ 1-1 นะคะ
สองสามเฮ้ยไอ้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 เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้
เป็นตุ๊ดเหรอตุ๊ดเหรอ
ดีนะกูไม่ไปล้างมือ
ไม่โดนเว้ยไม่โดน
ดมไข่ดมไข่ก่อน
หนูโดน
เด็กเก่งหน่อย
ผมชนะแล้วก็ไอ้ข้าวชนะนะ เดี๋ยวไปแข่งไก่บอลคนสุดท้ายต่อไปเป็นคู่เจมส์พัดกับเมย์นะ
ต่อมานะคะเป็นพี่เมย์กับเจพันค่ะมีอะไรจะบอกไหม
ไม่มีครับ
แต่กูมี
มึง
โอเคโอเคใครตีก่อน
ครับ
เริ่มเลย
มา
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มา
หนึ่ง
เล่าวัน ไป
อะไรอ่ะ
แม่ตีดิอะไรอ่ะ
หนึ่งอ่ะ เอ้าทำไมมึง
อะไรจะตีตรงนั้นทำไม
พี่โกงอะคะ
โกงปะเนี่ย
มันมึนให้กูตีข้างๆอยู่สองรอบ มา
โอ้เจ็บมือทำไม โอ้ย กระจายเลย ไข่แตก
มึงจะลุกทำไมอ่ะ
เรื่องนี้แรงนะ เอา มันไม่ขึ้นวะ เจ็บมือมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตกยังไงอะ
ไปเอ้ย ไม่ยอมกันเลยเนาะ
อะไรอะทำไม
จับมือกันด้วยนะ อุ้ยเก่งจังวะ เอ้ย
6 hours later.
เอ้ย เอ้ย
ไม่ต้องเล่นแล้ว
ไม่ต้องเล่นแล้วบอล
เออกูไปนอนรอนะ
ถ้ามันไม่แตกนะถ้ามันไม่แตกเดี๋ยว
อะไร ไม่เอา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 
อุ้ยมันแตกเลยเนี่ย เจมเอาแค่ตรงนี้ก็พอ
ก็เช็ดนี่
โอ้นิสัยไม่ดีกูจะจิ้มจิ้มอย่างนี้ซะหน่อย
ตายกูโดนน้องๆด่านิสัยไม่ดี
น้องๆดูสิคะ
ไปตอนนี้นะคะก็เป็นตาที่สองนะคะ ตาแรกนะคะ เจมส์พัทเป็นฝ่ายชนะนะคะ เมย์เป็นคนทุบไข่แตก
จะอ้วกอ่ะ
มาตาที่สองเริ่มเลย
นี่จะตีโดนได้ยังรอจนเบื่อแล้วเนี่ยตีโดนสักทีเถอะนะถือว่าไหว้ละเก่งเกิน เกินปุยมุ้ยเนี่ย
มองตากันนะคะทุกคน หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
มองตาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เป็นยิ้มอ่ะ
ต้องยิ้ม
เฮ้ย นี่มึงมองตากันเฮ้ย มองฟ้าเลยเนี่ยล่าซาผีต่อ
เฮ้ย
ทำเองนะมาทำเองนะเนี่ยหาเรื่องให้ตัวเอง
ตาที่3เกมสุดท้ายนะคะ
ดูแล้ว เอาทำเองครับ อะไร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  กดดิ
โอ้พังแล้ว
แย่
ไม่ใช่ หนูนะออกแข่งกับไอ้โอนะออกแล้วแล้วหนูเป็นคนที่ต้องเล่นกับบอลนะคะ
มองห่างตา
โอ้ยมันเก่งเขาแล้ว
เฮ้ยตกข้างๆโอเคครับจ๋า
หนึ่งสองครับ
นี่แล้วแม่นๆด้วยนะ
ไม่ ไปปะ
ตาแรกหนูเป็นผู้ชนะนะคะแต่ตาที่สอง
แพ้ตีก่อนนะตีก่อนนะขอตีก่อนนะ
โอเค
ขอตีก่อนนะ
หนึ่งสอง
ก่อนนะ
ลงดิ หนึ่งสองสาม
นี่ความเร็วที่ต้องมีเว้ย
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ดีมาก
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเรานะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะเอาเกมอะไรมาเล่นอีกก็ลืมติดตามดูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Run.
ระวัง